อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับซึ่งก็คลิปนี้ขอพูดถึง ฟุตซอลไทยหน่อยนะครับซึ่งไทยเนี่ยเตะจบไปนานแล้วตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับที่แพ้บราซิลไป1-10นะครับ1-9ไป1-9ฮะ1-9ยิงไม่โดนยิงไม่เท่ากับทีมอื่นคิวบาโดน10โครเอเชียโดน10นะครับแต่ บราซิลยิงได้แค่9ยิงได้แค่9นะครับก็ พอจบเกมเมื่อวานนี้เกมวันอาทิตย์ของกลุ่ม F ซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายของฟุตซอลโลกและก็เป็นกลุ่มที่มีความหมายต่อไทยเพราะว่าอันดับ2จากกลุ่มนี้เนี่ยจะมาเจอไทยสุดท้ายครับอิหร่านก็ยิง ฝรั่งเศสไป 4-1 แต่มันมีไฮไลท์ที่ว่าช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยประตูฝรั่งเศสหลบบอลแล้วบอลก็ข้ามประตูข้ามขาเข้าประตูไปพออิหร่านนำและเห็นสภาพว่าฝรั่งเศสเขา เล่นแบบนี้คือน่าจะไม่อยากมาชนะเลยนะครับจะมาแพ้อย่างเดียวเลยก็อิหร่านก็กลับมาตั้งใจเล่นเหมือนเดิมช่วงครึ่งแรกเนี่ยจะติดชึ่งเคาะบอลไปเคาะบอลมาไม่อยากชนะ อยากแพ้แต่เงื่อนไขเดียวที่อิหร่านจะเป็นที่2คือต้องแพ้เลยซึ่งมันก็เกิดขึ้นยากฝรั่งเศสเองก็ไม่บุกเลยครับไม่มีการบุกเล่นเกมบุกเลยเล่นแบบหน่อมแนมเหมือนกันคนดูก็เริ่มโห่เริ่มด่าแล้วก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นคือโซเชียลด่าหนักมากมิเกลโรดริโกขึ้นมากนะครับแล้วก็หลายๆคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงเดียวกับกุนซือของเราชาวสเปนด้วยที่โอ้โหอัปยศมากนะครับก็หลักๆคือฝรั่งเศสจะมาเจอไทยครับในรอบต่อไปคิกออฟวันที่27ก็คือวันศุกร์นี้นะครับเจอกับทางฝรั่งเศสซึ่งไทยเนี่ยยังไม่เคยผ่านรอบ16ไปถึงรอบ8นะครับอย่างดีสุดคือรอบ16เนี่ย รอบนู้นเนี่ยที่ผมจำได้ผมเคยไปคือ2016คือเจออาเซอร์ไบจันนะครับซึ่งตอนแรกเล่นได้ดีนะครึ่งแรกสู้ได้แต่พอโดนยิงรัวขึ้นเนี่ยก็เลยต้องมาเล่นไอ้ power play พอ power play ก็โดนเพิ่มอีก3ลูกก็เลยแพ้ขาดไปเลยกลับมาไม่ได้แพ้ 8-4 มั้งจำไม่ได้คือกลับมาไม่ทันแล้วเพราะว่าเสียประตูจาก power play ไป3ลูกก็ครั้งนั้นเนี่ยมันผ่านไปแต่คือว่าพอมาปีล่าสุดที่ลิทัวเนียก็เกือบเหมือนกันนะแต่ก็พอรอบ16มันจะยากกว่าตอนปี 2016 นิดหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปีแล้วกันที่ไทยผ่านถึงน็อกเอาท์ได้3ครั้งติดแล้วก็ยังไม่ผ่านถึงรอบ8ซึ่งนี่เป็นครั้งที่4นะครับก็หวังว่าจะ สร้างประวัติศาสตร์โดยความเป็นไปได้มีสูงขึ้นเพราะว่าบรรดาแฟนๆฟุตซอลทั้งโลกเลยหันมาให้กำลังใจไทยเพราะว่าฝรั่งเศสกับอิหร่านทำเนี่ยมันดูเหมือนไม่ให้เกียรตินักเตะไทยโอ้โหไทยอ่อนกว่าบราซิลนี่หว่าอะไรอย่างนี้ซึ่งเอาจริง ทีมแชมป์เนี่ยแชมป์กลุ่ม F เนี่ยยังไม่ได้เจอบราซิลนะครับคือเขาเจอกับโมร็อกโกก่อนซึ่งก็เป็นงานหนักเหมือนกันด้วยแล้วค่อยเข้าไปถึงเจอบราซิลต่อซึ่งก็ไม่ได้เป็นงานที่ง่ายเลยนะคือกลับกันเนี่ยหลายทีมอยากมาเจอไทยเพราะว่าโอกาสชนะมากกว่าแล้วก็จะเข้าไปสู่รอบ8ได้อีกหนึ่งครั้งสำคัญของพวกเขามากกว่า พอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยรูปเกมที่เห็นนะครับซึ่งพอบรรดาแฟนๆฟุตซอลทั่วโลกกลับมาเชียร์ไทยเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับได้มีกำลังใจนอกสนามมากขึ้นจากเดิมไทยไม่ค่อยมีใครมองยิ่ง บรรดาแฟนๆฟุตซอลไทยบางส่วนเองยังค่อนขอดด้วยซ้ำแต่ก็พอมันเป็นสถานการณ์แบบนี้คือไทยออกสตาร์ทเกมแรกดีชนะโครเอเชียทั้งที่โอกาสยิงน้อยกว่าครองบอลน้อยกว่าโอกาสแบบว่า คือเราคว้าโอกาสได้นะครับจากเจ้าเม็ดโมฮัมหมัดอุสมานมูซาคนหนึ่งแล้วก็อีกลูกหนึ่งนะครับที่มาจาก เจ้าแม็กเนาะรณชัยจูวงสุขแล้วก็มาเกม2เลยเจอคิวบาแล้วก็เล่นได้ดีมากนะครับลูกของ set play ลูกของ open play ทำได้ยิงรัว3ลูกช่วงต้นครึ่งหลังจากลูกตั้งเตะหมดเลย kick in เนี่ยแล้วก็ไทยได้เปรียบเลยก็เป็น2ฟอร์มที่ดีคนก็กลับมาเชียร์ฟุตซอลไทยมากขึ้นแถมฟุตซอลไทยหาดูง่ายดูทาง T Sport 7นะครับถ้าใครดูผ่านทีวีนะแต่ผมแนะนำดูผ่าน FIFA.tv อย่างนี้ชัดแล้วก็โอเคอาจจะไม่มีบรรยายไทยแต่ก็ ดูสนุกไปแบบหนึ่งนะครับแถมภาพมันเน้นกริบเลยอ่ะผมดูผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ได้ดูผ่านโทรทัศน์นะครับอ่ะก็เชื่อว่าฟุตซอลไทยปีนี้เป็นปีที่มีโอกาสมากๆเลยกับการผ่านเข้าสู่รอบ8ที่ผ่านมาไทยเข้าสู่การแข่งขันฟุตซอลมา6สมัยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุก3ครั้ง3ครั้งแรกครับตกรอบแรกออกสตาร์ทมาไปโกเตมาลาไปนู่นไปนี่ตกรอบครับพอมาเล่นในบ้านเราที่ประเทศไทยนะครับในปี 2012 ซึ่งที่เราสร้างไอ้สนาม นั่นไม่ทันนะบางกอกอาร์ไม่ทันนะก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ปี 2016 เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ปี 2021 เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้นะครับพอครั้งนี้ก็เข้ามาเป็นครั้งที่4แล้วก็อาจจะเป็นตัวเลข3ครั้งเปลี่ยนที3ครั้งเก่งขึ้นก็หวังว่า3ครั้งเก่งขึ้นจะมาจบที่ครั้งนี้นะจะได้ เข้าสู่รอบ8เป็นครั้งแรกซึ่งเส้นทางไทยนะถ้าผ่านรอบ16ไปแล้วเข้าสู่รอบ8เนี่ยใจมันฮึกเหิมแน่ๆเพราะว่าคู่แข่งไม่ได้เป็นบราซิลไม่ได้เป็นอิหร่านไม่ได้เป็นญี่ปุ่น ไม่ได้เป็น อาร์เจนตินาไม่ได้เป็นโปรตุเกสเลยแต่เป็นปารากวัยหรือว่าอัฟกานิสถานซึ่งอัฟกันเนี่ยเพิ่งมาปีแรกเหมือนกันด้วยเนี่ยคือมันมีความเป็นไปได้หมดเลยที่เราจะไปได้มากกว่ารอบ8กับครั้งนี้เลยแถมนักเตะหลายคนก็เตรียมจะอำลาแล้วนะครับอายุ37บ้างละ36บ้างละสุภวุฒิเถื่อนกลาง35นะครับกฤษดาวงแก้วก็แก่เพื่อนหน่อยแล้วก็มีอภิวัฒน์แจ่มเจริญจิรวัฒน์สอนวิเชียรเนี่ยมันทุกอย่าง story มันได้ครับที่จะโยงมาให้เราได้ลุ้นเข้าสู่รอบ8แล้วอาจจะมี ฟุกๆผ่านปารากวัยผ่านอัฟกันถึงรอบรองก็ได้ดังนั้นเนี่ยโอ้โหเส้นทางมัน จ้าบกล้วยมากแล้วผ่านรอบ ปารากวัยไปเข้ารอบรองไปโอเคค่อยซิโรราเพราะว่าเจอโปรตุเกสเจออาร์เจนแน่ๆก็ค่อยว่ากันนะแต่คือเอาเนี้ยผ่านรอบนี้ก่อนซึ่งวันศุกร์เนี้ยจะรอเชียร์กันนะก็เชื่อว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ติดตามเหมือนเดิมส่องไกลสตอรี่ส่องไกลก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับยังไงเดี๋ยว พรุ่งนี้มันก็เข้าสู่ช่วงบอลถ้วยคาราบาวครับเดี๋ยวมาพูดถึงฟุตบอลถ้วยกันด้วยครับ